บ่ว่าสิเป็นลาบไก่ลาบเป็ดลาบเห็ดลาบปลา
สวัสดีค่ะ มาเจอกันยามเย็นนะจ๊ะครูพลี่มาแล้วนะคะ เอิญปรินมาซอยลูก มันสิมืดแล้ว เอิญปรินมาซอย มาเจอกันยามเย็นจ้านะคะ วันนี้ถึง DAY20 แล้วนะคะ แน่นอนที่สุดเนาะใครที่ได้เข้ามาฟังนะคะ คุณจะตื่นรู้และเอาไปใช้นำไปใช้กับชีวิตประจำวัน เสกสร้างชีวิตใหม่ไปด้วยกันง่ายๆสบายๆนะคะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน
เรื่องราวสิ่งดี
คือแรงใจที่ต่อเติมฝันคำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ มาเจอกันอีกแล้วจ้ากับความรู้ดีๆนะคะ ใครที่ตามกันอยู่นะ บุญเสมอได้เจอกันแน่นอนนะคะ อย่าสงสัย
สัมผัส
ทางมาทางไป
รู้ว่ามันจริง
อย่าวิตกกังวลนะคะ
ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง
ที่ทำให้ฝันเป็นจริงในวันนี้
ไม่ว่าวันนี้
คุณจะรู้สึกเช่นไร จากวันนี้เราจะยินดีเปลี่ยนชีวิตใหม่
ด้วยความรักและคำขอบคุณจากหัวใจ
ขอบคุณทุกสรรพสิ่งทั้งหลาย
แทน
ด้วยคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจที่กล้าแกร่ง
ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและ
ศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่
ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า
ฉากเดิมมุมเดิมนะจ๊ะ
จะนำมา
ฉากเดิมมุมเดิม อยู่ที่บ้านนอกคอกนาเหมือนเดิมนะจ๊ะ บ้านครูเบอรี่เองนะคะ
ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรักสายธารา
เพราะฉันศรัทธา
ฉันรัก
จักรวาล เอิญปรินมาซอยด้วยลูก คุณมา ขอบคุณจากใจ วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับคอร์สนี้เนาะ21 วันนะจ๊ะเสกสร้างชีวิตใหม่ไปด้วยกันง่ายๆสบายๆนะคะเราคือเจ้าของชีวิตของเรานะคะ
คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ
ปาฏิหาริย์ที่ใหญ่
เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง
ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา
ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่
เพลงจบนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย
มันแรงกล้า ความศรัทธา
จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ใหญ่กว่าเดิม
ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา
ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ <laughs> สวัสดีพี่ครูดงรักค่ะ น้องมาซะมืดเลยนะคะวันนี้
นำมา ชีวิตใหม่
ที่ใหญ่กว่าเดิม
ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรักสายธารา
เดี๋ยวเพลงจบนะจ๊ะเรามาเริ่มกันเลยนะวันนี้ถึง day 20 แล้วนะคะทุกคนค่ะ
เดี๋ยวเพลงจบนะจ๊ะเรามาเริ่มกันเลยนะวันนี้ถึง day 20 แล้วนะคะทุกคนค่ะ
ฉากเดิมนะจ๊ะ
เดี๋ยวเพลงจบนะจ๊ะเรามาเริ่มกันเลยนะวันนี้ถึง day 20 แล้วนะคะทุกคน
โอเค มา
โหลดแอป Shopee วันนี้ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำพบกับสินค้ามากมาย พร้อมผ่อน0%นานสูงสุด 10 เดือน อาทิของใช้ภายในบ้าน เครื่องใช้ไฟ
โอเคมานะคะวันนี้เราเดินทางกันมาถึง day 20 แล้วนะจ๊ะ อาจจะหนวกหูใครเลยหลายคน <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้นะคะ ทุกคนค่ะ สิ่งที่เรานั้นนะคะ สิ่งที่การที่เรานั้นจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้นะคะ วันนี้ไม่เกี่ยวกับใคร ไม่เกี่ยวกับใครใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เกี่ยวที่ตัวเราล้วนๆเลยนะคะ วันนี้ในหัวข้อ Day 20 นะจ๊ะ ในหัวข้อที่ว่านะคะ ปาฏิหาริย์เกิดเมื่อคุณเลือกทางเดินนะคะ ปาฏิหาริย์เกิดเมื่อคุณเลือกทางเดินจะเป็นเช่นไรนะคะ ทุกคนค่ะ อ้าว ที่ผ่านมาเรายังไม่ได้เลือกทางเดินหรอกเหรอนะคะ ที่ผ่านมาใครหลายๆคนอาจจะเลือกทางเดินของชีวิตไปแล้วนะคะ แต่ใครอีกหลายๆคนก็อาจจะยังไม่ได้เลือก เพราะอาจจะไปตาม <coughs> ลมเพลมพัดอาจจะไปตามนะคะ สถานการณ์หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะ ขออภัย <laughs> ครูเบอรี่นะคะ แน่นอนที่สุดเนาะ การที่เรานั้นอยากที่จะสำเร็จในชีวิตนะคะ วันนี้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับฝรั่งเศสชัดเจนนะคะ วันนี้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครใดๆทั้งสิ้นเลยจ้ะทุกคนค่ะนะคะ วันนี้สิ่งที่คุณนะ สิ่งที่ใครหลายๆคนนะคะ อาจจะแบบ เอาชีวิตไปฝากไว้กับตรงนู้น ตรงนั้น ตรงนี้ บางทีอาจจะไปฝากไว้กับหมอดูหมอเดา บางทีอาจจะไปฝากไว้กับเพื่อนญาติพี่น้อง หรือจะเอาไปฝากไว้กับกัลยาณมิตร หรือเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆของเราเนาะ เหนือสิ่งอื่นใดหลายสิ่งหลายอย่างบนโลกใบนี้ค่ะ ทุกคนจ๋า สิ่งที่มันใช่ที่สุด สิ่งที่มัน จะทำให้ชีวิตของเราดำเนินไปด้วยความสุข ด้วยความแฮปปี้นะคะ ด้วยความสำเร็จนะ วันนี้ไม่ได้ไปเกี่ยวกับใครใดๆทั้งสิ้น เกี่ยวกับตัวเราเองล้วนๆเลยนะคะ สิ่งที่คุณจะสำเร็จในชีวิตได้นั้น ครูพอดีเริ่มเลยนะจ๊ะ เริ่มเลยนะจ๊ะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณจะได้มาพบกับคลิปนี้นะคะ ครูพอดีเต็มใจให้นะคะ เต็มใจให้ เต็มใจแบ่งปันด้วยหัวใจที่อิ่มเต็มอิ่มฟู แบ่งปันในเวอร์ชันของครูพอดีนะจ๊ะ ในคำสอนของแม่ครูสิตา 24 ชั่วโมง ที่ทำตามผลลัพธ์ใหม่เกิดทันทีเนาะ ใครหลายๆคนอาจจะตามหาความสำเร็จในชีวิต และใครหลายๆคนอาจจะดำเนินชีวิตไปตามความเชื่อไปตามความคิดของตัวเราเองล้วนๆ ฉันใดก็ฉันนั้น วันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณจะได้มาเจอคลิปนี้นะคะ เพราะคลิปนี้ครูบดีตั้งใจให้นะคะ ตั้งใจแบ่งปันมาเสกสร้างชีวิตใหม่ไปด้วยกัน แม้ว่าเราจะเกิดเป็นคนจน เป็นคนบ้านนอกคอกนา หรือคุณจะเกิดเป็นคนรวย perfect ขนาดไหนนะจ๊ะ วันนี้ก็ไม่เกี่ยวใดๆทั้งสิ้นค่ะ วันนี้ไม่เกี่ยวเลยว่าคุณจะเกิดในทิศไหน คุณจะเกิดที่ยุโรป คุณจะเกิดที่เมืองนอกเมืองนา หรือที่แห่งหนตำบลใดก็แล้วแต่นะคะ วันนี้การที่เราจะเสกสร้างชีวิตของเราได้นั้นอยู่ที่ตัวเราล้วนๆค่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับใคร ไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม ไม่ได้เกี่ยวกับธรรมชาติ ไม่ได้เกี่ยวกับฝนตกฟ้าร้องนะคะ เนาะวันนี้แค่ความเชื่อมั่นอย่างเดียวค่ะ มันไม่เพียงพอนะคะ แต่สิ่งที่มันจะสำเร็จได้นะจ๊ะไม่ใช่ใช้แค่ความเชื่อมั่น เชื่อมั่นโอเคมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดเชื่อมั่นและมั่นใจศรัทธาในตัวเราเองคือสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะในการที่เราจะเสกสร้างชีวิตของเราความเชื่อมั่นความศรัทธาสวัสดีคุณสุคนรัตน์ค่ะสวัสดีมหาเศรษฐีทุกท่านนะจ๊ะคุณวริยังคงอยู่ที่บ้านนอกนะคะ ยังคงอยู่ที่บ้านนอกนะจ๊ะ วันนี้ Day 20แล้วเนาะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยที่ใครจะเข้ามาดูในคลิปนี้นะจ๊ะ สิ่งที่คุณได้เข้ามาดูแล้วเนาะ คือนะคะคุณได้หมดเวรหมดกรรมแล้วคุณถึงจะได้มาเจอครูพอดีนะคะเพราะ ขึ้นเสมอได้เจอกันอยู่แล้วนะคะทุกคนค่ะโอเคนะคะ เริ่มเลยนะจะไม่ลีลานะจะไม่ลีลานะคะการที่เราจะสำเร็จได้นั้นนะคะมันอยู่ที่ว่า เราควบคุมความสุขควบคุมอารมณ์ของตัวเราได้ขนาดไหนวันนี้อยากที่จะสำเร็จในชีวิตค่ะ ควบคุมความสุขเพิ่มปริมาณความสุขเพิ่มสารแห่งความสุขเข้าไปเยอะๆเยอะๆเลยถ้าเราอยากที่จะสำเร็จในชีวิตเพิ่มเข้าไปเยอะๆเลยค่ะเยอะแยะมากมายเลย เหมือนกันเช่นเดียวกันถ้าเราต้องการที่จะขับของเสีย ออกจากร่างกายของเราเราจะต้องดื่มน้ำเยอะๆเช่นเดียวกันถ้าเราต้องการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตเราจะต้องเพิ่มปริมาณความสุขเพิ่มสารที่มันมีประโยชน์กับร่างกายลบล้างสารพิษออกไปให้หมดจากร่างกายของเราลบเรื่องราวลบๆออกไปให้หมดโดยการที่ดื่มน้ำเยอะๆดื่มน้ำที่มีประโยชน์กับร่างกายเช่นเดียวกันเราเติมความสุขเติมเรื่องราวบวกๆเข้าไปเยอะๆ เราต้องการขับของเสียออกไปในร่างกาย เหนือสิ่งอื่นใดเราจะต้องดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆนั่นก็เช่นเดียวกันกลับกันก็คือเราจะต้องเติมเรื่องราวบวกๆเรื่องราวแห่งความสุขความสุขให้เป็นร่าเริงเบิกบานให้เป็นนะคะมีความสุขให้เป็นไม่เก็บเอาเรื่องราวทุกๆมาใส่จนร่างกายเราเน่าเหม็นมีแต่สิ่งไม่ดีมีแต่ของเหม็นๆนะคะดังนั้นคือดื่มน้ำเยอะๆเช่นเดียวกันบวกเรื่องราวบวกๆเข้าไปเยอะแยะมากมายเลย เช่นเดียวกันถ้าเราไม่ได้รักตัวเราเองเราก็จะดื่มเบียร์ดื่มเหล้าถูกต้องไหมคะ ดื่มเบียร์ดื่มเหล้าเป็นไงคะเมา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 เนาะก็เมาเมาเมากันไปก็คือเราไม่ใช่เจ้าของชีวิตของเราเราเอาชีวิตไปฝากไว้กับคนอื่นหรือเราเอาชีวิต แห่งความสุขของเราบางทีเราคิดผิดว่าการที่เราดื่มเหล้าเราการที่เราบางคนอาจจะคิดเยอะคิดแยะคิดมากคิดมาอกหักรักคุดโน่นนั่นนี่ก็ดื่มเบียร์ดื่มเหล้าเข้าไปเนาะ กะว่าจะให้ตัวเองลืมแต่ที่จริงแล้วมันไม่ได้ลืมค่ะมันจะลืมแค่แป๊บๆมันจะลืมแค่ช่วงเวลาที่เราดื่มเท่านั้นแหละนะ วันนี้อยากจะสำเร็จในชีวิตลบเรื่องราวลบๆออกไปล้างสารพิษในร่างกายออกไปให้หมดนะแล้วเหลือแต่สิ่งดีๆนะคะลืมทุกข์ลืมโศกลืมทุกสรรพสิ่งให้หมดเนาะ แล้วมาเสกสร้างชีวิตใหม่มาใส่ผลลัพธ์ใหม่ๆเนาะ วันนี้ ต้องตัดสินใจเลือกค่ะแน่นอนที่สุดในแต่ละวันมันจะมีเรื่องราวเข้ามาให้เราจะต้องเลือกทางเดินชีวิตของเรา เนาะ มันจะมีเมื่อคุณตัดสินใจแล้วตัดสินใจเล่นใหญ่กล้าฝันใหญ่และลงมือทำด้วยความสุขด้วยความ happy กระดีกระดาวันนี้ถ้าเราไม่เลือกถ้าใครที่ยังมีผลลบแบบ ผลลัพธ์แบบ ได้มั่งไม่ได้มั่งนะคะได้มั่งไม่ได้มั่งบางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้ บางทีก็ดึงดูดได้บางทีก็ดึงดูดไม่ได้นั่นคือคุณยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะคุณยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะคุณยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะเลือกทางเดินของชีวิตว่าคุณจะไปทางบวกคุณจะไปทางนรกเวหรือว่า happy tollway เนาะ ตราบใดก็ตามเมื่อเราตัดสินใจที่จะไป happy tollway แน่นอนที่สุดค่ะ คุณตัดสินใจมันแล้วคุณได้ลงหลักปักฐานแล้วว่าฉันจะเอาชีวิตทางนี้ฉันจะเอาเรื่องราวบวกๆฉันจะเสกสร้างชีวิตของฉันเองเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณตัดสินใจค่ะคุณจะลงมือทำมันด้วยความสุขผลลัพธ์ใหญ่มันจะมาเป็นคนที่เสกสร้างชีวิตให้กับตัวเราเองเนาะ ลงทุนวันนี้ไม่เกี่ยวว่าเราจะมีต้นทุนขนาดไหนแต่เรามีต้นทุนหัวใจใช้ต้นทุนของหัวใจใช้ต้นทุนของ หัวใจของเราล้วนๆนี่แหละที่อยากจะสำเร็จที่อยากจะเป็นคนใหม่ที่อยากจะเสกสร้างชีวิตของเราเองโดยที่ไม่ไปเป็นเบี้ยล่างของใครไม่ไปอยู่ใต้ความคิดลบๆของใครไม่ไปอยู่ใต้คำบัญชาของใครแต่ตัดสินใจเลือกทางเดินชีวิตของเราเองด้วยการที่คุณตัดสินใจไปทาง happy tollway นะคะใส่เรื่องราวบวกๆเข้าไปเยอะๆเพิ่มความสุขหลั่งสาร แห่งความสุขเข้าไปเยอะๆนะคะหลั่งสารแห่งความสุขให้กับตัวเราเพื่อที่จะลบล้างเรื่องราวลบๆไปให้หมดเนาะ คนที่ลบๆก็ตัดมันออกไปจากชีวิตอะไรที่มันไม่ใช่อย่าเสียเวลาเพราะวันนี้คนที่เขาสำเร็จระดับโลกค่ะเขามีแต่เรื่องราวบวกๆทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้เนาะการที่เราสร้างภาพนะคะสร้างภาพสวมการเป็นคนสำเร็จไม่ได้ใช่ว่าคุณจะต้องไปหายืมหนี้ยืมสินเพื่อมาประโคมตัวเราให้ดูสวยงาม ใส่ตุ้มหูใส่เสื้อผ้าแบบไหนมันอยู่ที่ใจของเราใส่ตุ้มหูใส่คาดผมอะไร20 25 30ก็มีความสุขได้ก็สวมการเป็นได้ว่าฉันคือคนรวยนะคะว่าฉันคือความรวยความมั่งคั่งอยู่ข้างในหัวใจของเราไม่ใช่เปลือกนะจ๊ะไม่ใช่เปลือกเนาะบางคนคิดว่าสวมการเป็นมันจะต้องหาเปลือกมาใส่เยอะๆดัดจริตตอแหลนู่นนั่นนี่นะคะดัดจริตตอแหล สิ่งเหนือสิ่งอื่นใดค่ะทุกคนค่ะมันมีความสุขได้แค่ชั่วครั้งชั่วคราวแต่สิ่งที่มันจะเสกสร้างชีวิตของเราได้จริงๆมันเกิดจากหัวใจของเราเนาะเรามีความสุขได้แม้เราจะใส่เสื้อผ้าที่แบบว่าตัวละ199หรือตัวละเท่าไหร่เราก็มีความสุขได้นะคะเหนือสิ่งอื่นใดเนาะความสุข ถ้าเรามีความสุขเป็นตัวเองในแบบของเรานี่แหละเรา happy แบบไหนเราก็มีความสุขมันไปแบบนั้นเลยอย่าสนกับทางมาทางไป happy ได้คุณก็ดึงดูดได้ค่ะ happy ได้คุณก็ดึงดูดได้นะคะ จุดเริ่มต้นนะคะ จุดเริ่มต้นก็คือเปลี่ยนอารมณ์ของเรานี่แหละเมื่อเรามีอารมณ์และความสุขความสุขมันเกิดจากข้างในหัวใจเราความสุขของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันค่ะความสุขของแต่ละคนบางคนอาจจะเกิดจากการที่ว่าฉันได้ใส่เสื้อผ้าสวยๆบางคนอาจจะมีความสุขที่ว่าได้ไปเดินตลาดนัด แม้ว่าบางคนอาจจะแบบร่ำรวยมั่งคั่งแล้วแต่เขายังคงเป็นคนที่ชอบที่จะเดินตลาดนัดเนาะ ครูบารี่เองเช่นเดียวกันชอบที่จะไปซื้อบางทีนะบางทีเราไม่ได้ไปซื้อหรอกเราแค่ไปเดินเนาะ เราแค่ได้ไปเดินเราก็รู้สึกว่าเรามีความสุขแล้วอะเราก็รู้สึกว่าเรา happy แล้วนะคะดังนั้นคืออย่าไปเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นและอย่าไปมองคนอื่นว่าทำไมเธอไม่เป็นแบบนี้ทำไมถ้าเธอคิดว่าเธอรวยทำไมเธอถึงไม่ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมอะ น้ำดีหรือว่า กระเป๋า Hermès โน่นนั่นนี่นะคะ สิ่งของเหล่านั้นค่ะโอเคแน่นอนที่สุดถ้ามันเป็นความสุขของคุณโดยที่คุณนั้นไม่ได้มีหนี้มีสินแล้วค่ะโอเคคุณสามารถที่จะซื้อได้แต่ณวันที่เราเสกสร้างชีวิตอยู่ เราไม่จำเป็นว่าณวันที่เราเสกสร้างชีวิตเราไม่จำเป็นว่าจะต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อประโคมให้ตัวเองนั้นดูดีเพื่อเอาเปลือกนะจ๊ะเนาะเปลือก เพื่อเอาเปลือกเพื่อ ดัดจริตตอแหลเพื่อให้ตัวเองนั้นรู้สึกว่าตัวเองดูดีตัวเองนั้นรู้สึกว่าตัวเองฉันรวยมากๆเลยนะคะความรวยไม่ได้เกิดจากเปลือกความรวยความสวมการสวมการเป็นเกิดจากหัวใจข้างในของเราว่าเราอิ่มเต็มว่าเรา เสพเรามีความสุขแล้วว่า เราได้ก็คือจากจิตข้างในของเราว่าเรามีแล้วเป็นแล้วได้รับแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะไม่ได้เกิดจากเปลือกที่เราเสกสร้างไม่ได้เกิดจากเปลือกที่เราเอามาประโคมนะคะทุกคนจ๋าเนาะ ซึ่งกฎแรงดูดกฎจักรวาลมันเป็นกฎธรรมชาติอยู่แล้วค่ะ เป็นตัวเราในแบบของเรานี่แหละนะ ไม่ว่าใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่เขาเพราะว่าความคิดของคนอื่นก็คือนะคะความคิดของเขาก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรา ความคิดและความรู้สึกและการตัดสินของเขาก็ไม่ได้เกี่ยวกับเราตัวเราเองรู้ดีอยู่แก่ใจว่าเราเป็นคนแบบไหนเรามีความสุขกับการเป็นเรามีความสุขกับการที่เราได้อยู่กับครอบครัวหรือเรามีความสุขกับการที่เราได้ไปเดินตลาดนัดหรือว่าไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปซื้อของที่มันแพงๆเราถึงจะมีความสุขนะคะความสุขมันเสกสร้างได้จากสิ่งเล็กๆน้อยๆเราก็สามารถที่จะมีความสุขได้นะคะเพราะความสุขคือกุญแจไขทุกสิ่งนะจ๊ะทุกคนค่ะ ตัดสินใจที่จะเลือกทางเดินชีวิตของเราไม่แบบว่าไม่ติดเปลือกไม่ติดอะไรที่มันทำให้เราแบบ ฉันรู้สึกว่า ฉันจะต้องหาอะไรแพงๆมาใส่ฉันถึงจะรู้สึกรวยอันนั้นไม่เกี่ยวนะคะมันความรวยมันเสกสร้างได้จากหัวใจของเรานะคะทุกคนจ๋ามีความสุขได้จากหัวใจของเราความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เนาะมันก็มีได้อยู่แล้วเมื่อเรามีความสุขจากหัวใจของเรานะคะ วันนี้ความสำเร็จก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครไม่ต้องไปกล่าวหาไม่ต้องไปโทษคนอื่นและไม่ต้องไปนะคะ ไปดูว่าเอ้ยฉันจะต้องก๊อปปี้เขาฉันจะต้องมีอย่างเขาฉันจะต้องโน่นนั่นนี่ความสุข ความสำเร็จในชีวิตเราสามารถที่จะเสกสร้างได้จากสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะทุกคนจ๋าวันนี้เนาะขับถ่ายขับของเสียออกจากร่างกายให้หมดแล้วเราจะเหลือแต่สิ่งดีๆเราจะเหลือแต่เรื่องราวบวกๆเราจึงจะสามารถที่จะเสกสร้างชีวิตของเราได้เนาะความเชื่อและความศรัทธาในตัวเราเองนะคะและการลงมือทำนะคะฝันให้ใหญ่ไปเลยเชื่อนะคะความเชื่อไม่ได้เสียตังค์เลยนะคะแค่ลงทุนความเชื่อลงทุนด้วยความเชื่อและการลงมือทำกล้าที่จะฝันใหญ่เงิน100,000กับเงินล้านหนึ่งถ้าเราคิดว่ามันต่างกันเยอะแยะมากมายเราก็ไม่สามารถที่จะครอบครองมันได้วันนี้แค่ลงทุนความเชื่อว่าฉันก็สามารถที่จะครอบครองมันได้ฉันสามารถที่จะมีได้เป็นได้ฉันได้รับเรียบร้อยแล้วนะคะความเชื่อไม่ ได้ลงทุนอะไรเลยนะคะกล้าที่จะเชื่อผลลัพธ์ใหญ่ของคุณมันถึงจะเกิดขึ้นได้นะคะทุกคนค่ะวันนี้ลงทุนที่ความเชื่อนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะพี่ครูดงรักนะคะลงทุนแค่ความเชื่อนะคะอย่าหาเหตุผลเยอะแยะมากมายที่จะเอามาสกัดกั้นความสำเร็จของเราอย่าไปหาเหตุผลว่าเอ้ยฉันยังไม่คู่ควรเอ้ยฉันยังไม่เก่ง ทุกคนเก่งอยู่แล้วค่ะทุกคนมีความเก่งในตัวอยู่แล้วค่ะเพียงแต่ว่าคุณยังไม่ได้อนุญาตให้ความเก่งของคุณออกมาฉายแสงคุณยังไม่ได้อนุญาตที่จริงแล้วทุกคนเก่งและทุกคนสำเร็จมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วค่ะเพราะเราชนะสเปิร์มมาเยอะแยะมากมายสเปิร์มใช่ไหม <laughs> ครูบลีก็เนาะ เพราะเราชนะสเปิร์มตั้งแต่ตอนที่เราอยู่ในท้องพ่อท้องแม่แล้วเราชนะมาเยอะแยะมากมายเป็นล้านๆตัวแล้วนะคะความเก่งและความสามารถของเรามันมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราอนุญาตให้เราเป็นคนคนนั้นหรือเปล่าเราอนุญาตให้ตัวเราเป็นคนสำเร็จหรือเปล่าวันนี้ ความเชื่อไม่ได้ลงทุนแต่อย่างใดเลยเพียงแค่ลงทุนความเชื่อสักนิดนึงค่ะคุณก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้แล้ว เชื่อง่ายไม่ได้แปลว่าโง่เชื่อยากไม่ได้แปลว่าฉลาดคนที่สำเร็จคือกฎแรงดูดกฎจักรวาลมันเป็นกฎระดับโลกที่คนสำเร็จเขาใช้กันอยู่แล้วอะ เพียงแค่เราลงทุนความเชื่อตามเขาลงทุนความเชื่อตามแม่ครูสิตาเขาเป็นคนที่ติดลบแล้วทำไมเขาถึงสำเร็จได้ดังนั้นคือเราใช้ลายแทงขุมทรัพย์ขุมสมบัติอันเดียวกันดังนั้นทุกคนนะคะ ทุกคนที่ใช้ลายแทง ขุมสมบัติอันเดียวกันทุกคนย่อมที่จะไปพบเจอกับขุมสมบัติอยู่แล้วนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีคุณแรบบิทนะคะ กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลมันก็เป็นกฎที่คนระดับโลกเขาใช้ดังนั้นถ้าเราลองเชื่อตามเขาถ้าเราอยากที่จะสำเร็จเราก็แค่ลงทุนความเชื่อนะคะลงทุนความเชื่อตามเขาใช้หลักการอันเดียวกันลายแทงขุมสมบัติอันเดียวกันดังนั้นมันย่อมได้สมบัติทรัพย์สมบัติอันเดียวกันอยู่แล้วนะคะวันนี้ ทำตัวเราเองให้คู่ควรนะคะตัวเราเองคู่ควรที่จะได้สมบัติสวรรค์หรือเปล่าเมื่อเราคู่ควรเราจึงจะได้รับมันนะคะวันนี้เชื่อให้มากพอครูพอดีเองจากคนที่เชื่อยากเราจึงฝึกฝนตัวเองนะคะฝึกฝนตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆฝึกฝนทุกวันทุกวันไม่มีใครที่เก่งมาตั้งแต่เกิดแต่ทุกอย่างเกิดจากการฝึกฝนและเรียนรู้ วันนี้ถ้าเราอนุญาตตัวเราเองให้เราเรียนรู้เราก็สามารถที่จะสำเร็จได้เหมือนกันไม่ใช่ว่ามีแต่ความเชื่อนะคะ ความเชื่อน้อยและการลงมือทำความอยากมากแต่ความเชื่อน้อยความศรัทธาความเชื่อน้อยก็ไม่ได้เป็นผลอะไรดังนั้นคือลงทุนแค่ความเชื่อไม่เสียหายใดๆเลยนะจ๊ะดังนั้นวันนี้อยากที่จะสำเร็จค่ะเราใช้กฎเดียวกันกฎจักรวาลกฎแรงดูด กฎระดับโลกที่คนสำเร็จเขาใช้นะคะ เราเองก็สำเร็จได้เช่นเดียวกันเพราะมันเป็นลายแทงขุมสมบัติอันเดียวกันกฎจักรวาลกฎแรงดูดเป็นกฎที่คนระดับโลกเขาใช้กันเขาสำเร็จได้เราเองก็สำเร็จได้เช่นกันเพียงแค่เราอนุญาตตัวเราเองให้เชื่อให้มากพอฝึกฝนและเรียนรู้ทุกๆวันแล้วเราจะเก่งขึ้นเองเพราะจิตของเราเขาเหมือนเด็ก5 ขวบค่ะทุกคนค่ะ นะคะเขาเหมือนเด็ก5 ขวบและบางทีสิ่งแวดล้อมมันทำให้เรานั้นเป็นคนที่เชื่อยากอย่างครูเบอรี่อย่างนี้เนาะดังนั้นคือทำไมเราถึงจะต้องเรียนรู้และฝึกฝนมันเรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวันเพื่อให้มันนั้นนะคะเชื่อ ว่าเราเองก็สำเร็จได้เช่นเดียวกันนะคะทุกคนจ๋ากล้าที่จะฝันใหญ่นะคะ100,000กับ1,000,000วันนี้จักรวาลเขาไม่รู้ค่ะว่าอะไรที่มันเยอะอะไรที่มันน้อยแค่ความรู้สึกเราถึงนะคะแค่เราเชื่อให้มากพอความรู้สึกเราถึงเราก็ได้รับมันเช่นเดียวกันวันนี้นะคะอยู่ที่ความรู้สึกล้วนๆเลย วันนี้อยู่ที่ความรู้สึกและความเชื่อของเราล้วนๆเลย ไปให้ถึงฝั่งฝันนะคะไม่ดูถูกใครไม่ใส่หัวโขนไม่ใส่แต่เปลือกเยอะแยะมากมายนะคะ เป็นตัวเราในแบบของเราเพราะกฎแรงดูดกฎจักรวาลเป็นกฎธรรมชาติที่คน ทั่วโลกเขาใช้กฎธรรมชาติพลังของธรรมชาติดังนั้นก็คือเป็นตัวเราในแบบของเราอย่าสวมการเป็นในที่นี้คือการสวมการเป็นจากหัวใจของเรานะจ๊ะสวัสดีพี่ เข็มจิรา สวัสดีพี่นิดนะคะครูพลีใส่อารมณ์เยอะมากนะจ๊ะผมหลุดลุ่ยหมดแล้วนะคะ <laughs> นะคะบอกได้เลยคลิปนี้แพงมากๆนะจ๊ะจากที่จะสำเร็จนะคะทุกคนค่ะลงมือทำด้วยความสุขสวมการเป็นนะคะ ดัดจริตกับสวมการเป็นอันนี้มันคนละเรื่องกันนะจ๊ะดังนั้นคือไปฝึกฝนเยอะๆลงทุนด้วยความเชื่อให้เยอะมากพอว่าเราคือคนที่สำเร็จได้เช่นเดียวกันเราคือคนที่สามารถที่จะมีบ้านมีรถมีเงินสดๆ100 ล้านในบัญชีเช็คเช่นเดียวกันนะคะเมื่อความเชื่อคุณถึงเมื่อไหร่คุณถึงจะได้รับมันนะจ๊ะง่ายๆสบายๆไปเสกสร้างชีวิตใหม่กันนะคะวันนี้เนาะแม้ว่าต้นทุนของเรามันจะเกิดมาไม่เท่ากันแต่ต้นทุนการเป็นคนมันเท่ากันค่ะอยู่ที่ว่าวันนี้คุณเชื่อได้มากพอแค่ไหนคุณอนุญาตให้ตัวตนที่แท้จริงของคุณออกมาโลดแล่นออกมาสำเร็จออกมาเสกสร้างชีวิตให้กับตัวเราได้มากแค่ไหน เชื่อเท่าไหร่คุณก็จะได้รับเท่านั้นนะจ๊ะวันนี้เชื่อให้มากพอแล้วสำเร็จรวยมั่งคั่งทะยานฟ้าไปด้วยกันกับ24ชั่วโมงที่ทำตามผลลัพธ์ใหม่เกิดทันที Day 20 วันนี้นะคะกล้าฝันใหญ่ กล้าฝันกล้าเชื่อกล้าลงมือทำคุณก็ได้รับเช็คเช่นเดียวกันนะจ๊ะวันนี้ไปแล้วขอบคุณมากๆค่ะ